เหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้คนในอวดอวยกันอย่างสุดขีดคือข่าวว่าซ้อก้าดตอบแล้วเลิกซุง ศตาวิน ซึ่งทำให้เกิดความสงสัย และความตื่นตาตื่นใจในชุมชน จนทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาเปิดท้องให้ดูชัดๆ แต่เหตุการณ์นี้มีอะไรบ้าง และเป็นเหตุผลที่ทำให้คนใครหลายคนเกิดความสงสัยมากขนาดนี้ มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นอยู่บ้าง ก่อนอื่นต้องกล่าวถึงข่าวปลอมที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าซ้อก้าดและซุงเลิกกันแล้ว ซึ่งทำให้คนใครหลายคนถามกันเยอะมากว่าจริงหรือเปล่า จนทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาโพสต์คลิปตอบคำถามแบบชัดๆว่าซ้อก้าดไม่ได้ท้องโอย ซึ่งในคลิปนั้นซ้อก้าดก็ได้บอกว่าเป็นข่าวปลอมที่มาจากการโปรโมทเว็บพนัน แต่ที่น่าสนใจคือคำถามที่คนใครหลายคนถามกันเยอะมากว่าซ้อก้าดท้องเหรอ ซึ่งทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องแต่ทำไมคนใครหลายคนถามกันเยอะถึงขนาดนี้ ก็เพราะว่าซ้อก้าดได้เข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวกับคุณลุงคุณป้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่ถึงกับถามว่าท้องไหมพวกเอ็งเลิกกันเหรอและแม่แท้ๆของก้าดก็ได้โทรมาถามว่าท้องเหรอทำไมไม่บอกแม่ก่อนทำไมให้คนอื่นมาบอกแม่ซ้อก้าดก็ต้องออกมาตอบว่าทุกคนก้าดไม่ได้ท้องก้าดแค่กินหมูกระทะเยอะ ซึ่งทำให้แฟนๆที่ติดตามก็เข้ามาช่วยกันคอมเมนต์ตอบคนที่สงสัยว่าก้าดกับซุงเลิกกันจริงไหม ซึ่งทั้งคู่ยังไม่ได้เลิกกัน แต่ที่น่าสนใจคือทำไมข่าวปลอมที่มาจากการโปรโมทเว็บพนันนี้ จึงทำให้คนใครหลายคนถามกันเยอะถึงขนาดนี้ ทำไมคนใครหลายคนถึงเชื่อข่าวปลอมนี้ได้ง่ายถึงขนาดนี้ ทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาเปิดท้องให้ดูชัดๆ ทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆ ทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้อง ทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะ เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆ ทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์นี้ทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะ ทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะ เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์นี้ทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะ ทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำไมถึงมีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะ เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าไม่ได้ท้องทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบว่าแค่กินหมูกระทะเยอะทำให้เราเห็นว่ามีคนอยากจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ซ้อก้าดต้องออกมาตอบคำถามแบบชัดๆทำให้เราเห็นว่ามีคนอยาก